สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกไฟล์ Boost F P S นะครับ ใช้ได้ทุกเครื่องเลย F P S พุ่งๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขั้นแรกก็คือผมจะให้ไฟล์นี้ไปนะครับ Google Drive นะครับ กดโหลดได้เลย พอโหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปแตกไฟล์เลยครับ โอเค แตกไฟล์เสร็จแล้ว กดเข้าไปได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องไป Restore Point กันนะครับ แบบ Backup นะครับ เผื่อไอ้ที่เราใช้ไปมันไม่ถูกใจหรือว่ามันไม่อันนี้นะครับ ไม่ไม่ดีนะครับ หรือว่าหน่วงขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็มากดตามผมได้เลย กดตรง Windows ค้นหาคำว่า Restore เนี่ยตามนี้ เห็นที่ผมชี้ป่ะ Create a Restore Point กดเข้าไปเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะ ทุกคนให้เปิด โอ เอส ไฟล์ ไดรฟ์ C นะครับ ให้เป็น on นะ มากดตรงนี้ นี่กดตรงนี้นะ Turn on System แล้วก็ปรับประมาณ ยี่สิบ จิกพอนะครับ แล้วกด Apply โอเค แล้วกดตรง Create นะครับ ตั้งชื่อไปเลย ตั้งชื่อไปเลย แล้วก็กด Create มันจะสร้างให้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค พอสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มากดออกได้เลย แล้วก็มากดพวกไอ้เนี่ย ถ้าแบบมันไม่ถูกใจก็กดใหม่ครับ กดตรงที่เรา restore ไปเมื่อกี้ พิมพ์ตามผมเลย นี่ เหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนมา กดตรง System Restore นี่ มันจะเป็นอันที่เรา restore ล่าสุดนะ มันจะขึ้นวันนะ กด next ไปเลย แล้วกดตรงนี้ แล้วกด finish ไปเลยครับ มันจะ restore ค่าเดิมให้นะครับ ที่เรา restore ไปก่อนหน้านี้ที่กดก่อนกดใช้พวกนี้นะครับ ต้องทำก่อนกดใช้พวกนี้นะ มันจะเป็นค่าเดิมให้ถ้าเราไม่ชอบ ทีนี้เรา backup เสร็จเราก็กดใช้พวกอันนี้ได้ปกติเลยนะครับ อันแรกก็คือ reg nvidia and setting นะครับ ไปตั้งค่าตามได้เนี่ย ในในรูปภาพเลยครับ ไปตั้งตาม อันนี้ก็กด run ได้ครับ กด run เลย กดใช้ได้ปกติครับ อันนี้ reg Windows ก็คือเคลียร์พวกให้ ซี พี ยู ทำงานได้เต็มที่ครับ อันนี้ก็คือเคลียร์ cache ครับ เคลียร์ cache cache มันเยอะว่าพื้นที่เต็มก็ไปเคลียร์ได้ครับ อันนี้ ซี พี ยู ก็ตั้งค่า ซี พี ยู ให้สมดุลครับ กด run ไปได้เลย เปิดครับ อันนี้ก็กด run admin ครับ ตรงนี้ แล้วกด ping อันนี้ก็คือตั้งค่า ping ให้มันวิ่งเสถียรนะครับ รอนะครับ โอเค อันนี้ได้แล้วนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กดเข้าเกมไปได้เลยครับ กดเข้าไปได้เลยครับ โอเค ที่วัดซิตี้นะ ไม่โดนแบนนะ มันอาจจะช่วยไม่เยอะแต่มันช่วยนิดหนึ่งสำหรับคนคอมไม่แรงนะครับ โอเค ถ้าไม่ชอบก็คือไปกดคืนค่าได้นะครับ Restore Point นะครับ ที่ผมสอนไปตอนแรกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมครับ